มะนาวดก ร่วงอีกแล้วเพื่อน ใช้ไม่หมด ร่วงหมดเลย เหลืองคาต้นเต็มไปหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่มะนาวพันธุ์ด่านเกวียนนะคะ ดกมากๆแกเพื่อนๆ แม่ค้าก็บ่รับซื้อ แม่ค้าไม่มาหาเลย คงจะต้องทำน้ำยาล้างจานอีกซะแล้ว ค่ะ เยอะมากเพื่อนๆจ๋า พันธุ์ด่านเกวียนนะคะ ดกแล้วน้ำเยอะหอมด้วย เพื่อน อ่อนซ้อนหน่อยเพื่อนๆ ดกมากเลย ใครอยากเอาไปกิน ก็มาเก็บได้เลยนะจ๊ะ ดกคัก ทั้งดกทั้งเหลืองงามด้วย <laughs> เหลืองงามด้วย ร่วงเต็มไปหมดเลย ข้างล่างก็มีจ้ะเพื่อนๆ ยายจะเก็บไปทำน้ำยาล้างจานอีกแล้ว ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะเพื่อนๆมะนาวสุกเต็มต้นเลย